ฮัลโหลสวัสดีค่ะท่านผู้ชมและผู้ติดตาม อาจารย์ยโสธรานะคะ อันนี้ขอบคุณสำหรับ น้ำปั่นมะม่วงนะคะเป็นของโปรดของยโสธราเลยนะคะ นะคะวันนี้เรามาเข้าสู่การ ศึกษา ประโยคและความหมายนะคะประโยคและความหมายที่สำคัญเลยนะคะมี นักศึกษานะคะให้ความสนใจ แล้วก็สงสัย ในเรื่องของ วรรณกรรมทางพระพุทธศาสนาเนี่ยคืออะไร และหมายถึงอะไรนะคะตอนนี้ก่อนที่อาจารย์จะเข้านอนนะคะเดี๋ยวเรามาตีความหมายนี้ก่อนเพื่อจะเป็นประโยชน์กับนักศึกษากับบุคคลที่ให้ความสนใจว่าเอ๊ะมันมีความสำคัญยังไง วรรณกรรมทางพระพุทธศาสนาที่เราไปเรียนกันเนี่ยมันคืออะไรและก็ให้ความหมายอย่างไรนะคะวรรณกรรมทางพระพุทธศาสนาขอโทษนะคะวรรณกรรมทางพระพุทธศาสนาเนี่ยหมายถึง งานเขียนหรือตำรานะคะงานเขียนหรือตำราที่แต่งขึ้นนะคะโดยมีเนื้อหาเกี่ยวข้องกับหลักธรรมคำสอนของพระพุทธศาสนานั่นเองนะคะ <coughs> ไม่ว่าจะเป็นการบันทึกคำสอน นะคะน้ำแข็งเย็นเกินเนาะไม่ว่าแต่จะเป็นการบันทึกคำสอนของพระพุทธเจ้านะคะโดยตรงหรือการอธิบายขยายความถ่ายทอดแนวคิดคติธรรมนะคะและแบบอย่างการประพฤติปฏิบัติหลักธรรมในรูปแบบต่างๆเช่น ร้อยแก้วร้อยกลองหรือวรรณคดีรูปแบบอื่นๆนั่นเองกล่าวโดยสรุปแล้ววรรณกรรม ทางพระพุทธศาสนาคืองานเขียนที่มีเนื้อหาเกี่ยวกับพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า และมุ่งให้ผู้อ่านเกิดความเข้าใจในหลักธรรมนำไปสู่ความดีความสงบการดำเนินชีวิตตามแนวทางของพระพุทธศาสนานั่นเอง ตัวอย่างวรรณกรรมทางพระพุทธศาสนาเช่น พระไตรปิฎกนี่เห็นไหมคะวรรณกรรมเห็นไหมคะ45เล่มนะคะ ชาดกต่างๆไม่ว่าแต่จะเป็นเรื่องของพระเวสสันดรสุวรรณสามนะคะแล้วก็ไม่ว่าแต่จะเป็นในเรื่องของ พระ อะไรต่างๆเหล่านี้เป็นต้นนะคะหรือธรรมบท หนังสือธรรมะหรือคำสอนของพระเถระก็จัดว่านะคะก็จัดว่าเป็นวรรณกรรมเช่นเดียวกัน และก็วรรณคดีไทยที่ได้รับอิทธิพลจากพระพุทธศาสนา ไม่ว่าแต่จะเป็นในเรื่องของนิทานชาดกรามเกียรติ์บางตอนสามัคคีเพศคำฉันเป็นต้น นะคะ ดังนั้นสิ่งเหล่านี้เองถือว่าเป็นวรรณกรรมทางพุทธศาสนา เป็นอะไรก็แล้วแต่ที่เกี่ยวข้องกับการเขียนเนื้อหา การเขียนเนื้อหาที่เกี่ยวข้องกับพระพุทธศาสนา เกี่ยวข้องกับพระพุทธเจ้า เกี่ยวข้องกับพระโพธิสัตว์ เกี่ยวข้องกับพระเถระกับพระอรหันต์ หรือจะเป็นชาดก หรือจะเป็นธรรมบท หรือจะเป็นหนังสือธรรมะ ไม่ว่าแต่จะเป็นหนังสือธรรมะหลวงปู่มั่น หลวงปู่ชาเขียน หลวงปู่แหวนคำสอนหลวงปู่แหวน หรือใดๆก็ตามเหล่านี้ที่มันมีความเกี่ยวข้องนะคะกับพระพุทธศาสนา เราจะเรียกสิ่งเหล่านี้ว่าวรรณกรรมทางพระพุทธศาสนาทั้งสิ้น หรือเขียนหนังสือเกี่ยวข้องกับพระพุทธศาสนา แต่งตำราเกี่ยวกับพุทธศาสนา เขียนบทความเกี่ยวกับพระพุทธศาสนานะคะ เขียนหนังสือเขียนตำราเกี่ยวกับพระพุทธศาสนานะคะ ว่าแต่เรื่องใดเรื่องหนึ่งจะอธิบายหลักธรรมคำสอน หรือจะอธิบายอย่างใดอย่างหนึ่งก็สุดแล้วแต่นะคะ ถือว่าเป็นวรรณกรรมการขีดการเขียนที่มีความเกี่ยวข้องเชื่อมโยงกับพระพุทธศาสนาทั้งสิ้นนั่นเองนะคะ ท่านผู้ชมสาระดีๆวรรณกรรมทางพระพุทธศาสนาหมายถึงอะไร นะคะ และคืออะไรก็จบลงแต่เพียงเท่านี้กราบขอบคุณกราบสวัสดีค่ะ